안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปิดตัว member คนแรกของเกิร์ลกรุ๊ปจาก YG Entertainment ที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆเขาพูดถึงกันอยู่หลังจากที่เกิร์ลกรุ๊ปวงน้องใหม่นะครับเปิดตัว member คนแรกมาทำความรู้จักกับแฟนๆ ถึงแม้จะยังไม่เดบิวต์แต่น้องเนี่ยคือหนึ่งใน member ของวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่จะเดบิวต์ในอีกไม่นานของ YG Entertainment แน่นอน คือน้อง EVELLI นั่นเองนะครับและแฟนคลับเนี่ยก็มีการรวบรวม member ที่ถูกเปิดตัวเป็นคนแรกของ 4 วงเกิร์ลกรุ๊ปจาก YG Entertainment มาเริ่มต้นที่รุ่นพี่ 2NE1 กันเลยนะครับ รุ่นพี่พักบอม member คนแรกของวง 2NE1 ที่เปิดตัวมาสวยเป๊ะและที่สำคัญเลยก็คือ ความสามารถด้านการร้องเพลง เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ สไตล์การร้องที่เป็นพักบอม และมีเพียงแค่พักบอมเท่านั้นที่จะร้องแบบนี้ได้ จนถึงในตอนนี้ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่คงไว้ และไม่มีทางหายไปไหนนะครับพักบอมคือคนแรกของ 2NE1 ที่ถูกเปิดตัวมา ตามต่อด้วย Blackpink นะครับเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ 2 ของ YG Entertainment เกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นตำนานจนถึงในตอนนี้ และที่สำคัญเลยก็คือ Queen กำลังจะกลับมากันแล้ว Blackpink เปิดตัว member คนแรกคือ Jennie Kim นะครับ ความสวย ความ fierce ความแรปเปอร์ ความ all-rounder ความทั้งร้องได้ แรปได้ เต้นได้ และก็มีความสวยที่จึ้งความเฉี่ยวนั้น กลายเป็นตำนานนะครับ ความเลิศของ Blackpink เปิดตัวคนแรกมาทำเอาทั้งโลกตกใจเลย และก็อึ้งกันหมด ตามต่อด้วยคนที่ 2 3 4 ก็ปักไว้เลยว่านี่แหละคือเกิร์ลกรุ๊ปที่จะมาเขย่าวงการฮือฮากันหนักมากๆในตอนนั้น และในตอนนี้ Blackpink ก็จะกลับมาเจอกับแฟนคลับแล้วทั้งเพลงใหม่ แล้วก็ทั้งทัวร์คอนเสิร์ตแบบรอบโลกกันเลยทีเดียวนะครับ ยิงยาวข้ามปี นี่คือ 2 รุ่นพี่จาก 2NE1 และ Blackpink ที่เปิดตัวมา member คนแรกคือพักบอมและเจนนี่ ต่อไปนะครับในเกิร์ลกรุ๊ปวงน้องใหม่ล่าสุดของ YG Entertainment ที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการ และตอนนี้ก็เดินหน้าสร้างความปัง สร้างตำนานของตัวเอง และก็เก็บเกี่ยวฐานแฟนคลับทั่วโลกเลย นั่นก็คือ Baby Monster นั่นเองนะครับวง Baby Monster เปิดตัว member คนแรกมาด้วยรามิ หรือว่าตอนนั้นคือชินฮารัมนั่นเอง ตอนนี้ stage name ของน้องคือรามิแล้วเรียบร้อยนะครับ โชว์ vocal สุดปังให้ทุกคนเนี่ยนี่อึ้งกันไปเลยว่านี่คือ vocal ระดับตัวท็อปของ gen ใหม่ล่าสุดรามิจาก Baby Monster ตอนนั้นเนี่ยอายุยังน้อยร้องเนี่ยว่าเลิศแล้วตอนนี้เจอได้เลยนะครับรามิคือตัวแม่ vocal ของ gen 5 แล้ว โดยแฟนคลับไม่ต้องอวยเพราะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจัดอันดับให้เลยว่านี่คือ Queen Vocal ของ gen ที่ 5 นะครับ รามิเปิดตัวคนแรกของ Baby Monster สร้างความปังให้ทุกคนขนลุกกับความร้องเพลงเก่งจนตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าวงนี้คือวง vocal ล้วน 7 คนกันเลยทีเดียว รามิแห่ง Baby Monster และคนล่าสุดเลยนะครับ YG Next Monster ชื่อที่ยังไม่เป็นทางการ แต่นี่คือชื่อเรียกของเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ EVELLI จาก Next Monster นั่นเองนะครับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก YG Entertainment ที่เตรียมเปิดตัวต่อจาก Baby Monster และตอนนี้ก็ให้แฟนๆเนี่ยทำความรู้จักกับ member ทีละคนทีละคน คนแรกคือ EVELLI ที่มาโชว์แรปแบบอินเตอร์ชอบกันฉ่ำมากและ vocal เนี่ยเราน่าจะได้เห็นต่อจากนี้ All Rounder อีกหนึ่งคนนะครับของ YG Next Monster ที่เปิดตัวมาก็ทำให้ทุกคนเนี่ยอึ้งแล้วก็ทึ่งในความสามารถกันเลย ตอนนี้คือ 4 สาวนะครับจาก 4 วงเกิร์ลกรุ๊ปที่เปิดตัวเป็น member คนแรกของแต่ละวงในเกิร์ลกรุ๊ปจาก YG Entertainment เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าคนที่ 2 ของ YG Next Monster จะเป็นใคร และเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าวงนี้จะมี member ที่เป็นชาวต่างชาติหรือเปล่าที่สำคัญเลยก็คือคนที่ 2 จะมีอะไรให้น่าติดตามให้ลุ้นให้เซอร์ไพรส์กันบ้าง รอได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิป member คนที่ 2 ของเกิร์ลกรุ๊ปแต่ละวงใน YG กัน